คลาร่าพลัส ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิง สินค้าที่มาแรงที่สุดณขณะนี้ ยอดขายมาเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งสร้างรายได้และยอดขายถล่มทลาย ถ้าไม่อยากให้เกิดปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น 1. หน้าท้องกลมคล้ายคนตั้งท้อง 2. มดลูกต่ำ มีอาการเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ 3. ปวดท้องประจำเดือน เลือดออกเป็นลิ่ม 4. มีระดูขาวหรือตกขาวตลอดทั้งเดือน 5. มีกลิ่นภายใน ติดเชื้อง่าย คันช่องคลอด 6. ช่องคลอดขยายตัวออก ทำให้ไม่กระชับ ไม่ฟิต ซึ่งเป็นสาเหตุของครอบครัวแตกแยก เพราะมดลูกเกิดการคลายตัวเพื่อขับของเสียที่ตกค้างอยู่ให้ออกไป ทำให้ช่องคลอดขยายตัวและไม่ฟิตตามไปด้วย 7. ปัญหาเรื่องพังผืด เนื้องอก ช็อกโกแลตซีสต์ในมดลูก 8. กล้ามเนื้อหย่อนทั้งระบบ เช่น หน้าอกหย่อน ถุงใต้ตาห้อย คางย้อย ต้นแขน ต้นขา และอื่นๆ 9. หูรูดหย่อน อั้นปัสสาวะไม่อยู่ 10. วัยทอง วัยใกล้หมดประจำเดือน 11. เบ่งปัสสาวะไม่ออก 12. ติดลูกยาก แท้งลูกง่าย 13. ประจำเดือนไม่ปกติ 14. ผิวสาก ไม่ลื่น ไม่แวว 15. ไม่มีสาบสาว ไม่มีเสน่ห์ ถ้าไม่อยากให้เกิดปัญหาเหล่านี้ต้องคลาร่าพลัส คลาร่าพลัส ผิวสวยหน้าใสภายในกระชับ ดับกลิ่น ต้องคลาร่าพลัส สินค้าที่ดารานักร้องใช้มากที่สุด